ความดันโลหิตสูงแต่ไม่อยากทานยาความดันต้องทำยังไง เบื้องต้นก่อนเลยนะคนที่มีความดันโลหิตสูงแต่ว่าไม่ยอมทานยาความดันเนี่ยได้ไหมต้องบอกเลยว่าไม่ได้แล้วก็ไม่คุ้มกันเนาะควรทานไปก่อนในระยะยาวเนี่ยถ้าเราคุมความดันได้เองแล้วเนี่ยค่อยๆปรับลดยาเนี่ยสามารถทำได้บางคนเนี่ยกลัวเรื่องของการทานยาเคมีกลัวผลข้างเคียงของยาความดันต่างๆคือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยยาความดันโลหิตสูงถ้าใช้ได้ถูกต้องเนาะแทบจะไม่มีผลข้างเคียงเลยไม่คุ้มกันในการที่เราจะกลัวผลข้างเคียงจากยาความดันโลหิตสูงแล้วไม่ยอมทานยาความดันเพราะว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยทำร้ายหลอดเลือดเรามากกว่าแรงดันที่สูงสูงเนี่ยทำร้ายหลอดเลือดเราพอหลอดเลือดเรามีความเสียหายแล้วเนี่ยไขมันก็จะมักไปเกาะหลอดเลือดเรามากขึ้นด้วยซ้ำเนาะพอเวลาไขมันไปเกาะมากขึ้นก็ทำให้หลอดเลือดเราตีบตันมากขึ้นแล้วก็จะเกิดโรคหลอดเลือดต่างๆตามมาแต่ก็จะต้องบอกว่าการทานยาลดความดันเนี่ยเป็นตัวช่วยควบคุมความดันแต่ไม่ได้รักษาความดันโลหิตสูงสิ่งที่จะช่วยรักษาความดันโลหิตสูงได้คือการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเราเองเนี่ยแหละจะเป็นตัวที่รักษาโรคความดันโลหิตสูงให้หายขาดได้หมอดูแลคนไข้มาเยอะแล้วถ้าเกิดคนไข้เนี่ยปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เนาะสามารถจะลดปริมาณยาความดันจนถึงเลิกทานยาความดันได้เลยหมอมีคนไข้ทานยาความดันอยู่หกอย่างเนี่ยสุดท้ายก็สามารถเลิกได้เลยเนาะถ้าเราปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เพื่อจะทำให้ความดันเราดีขึ้นโดยไม่ต้องทานยาเนี่ยหมอเอามาให้ด้วยกันหกข้อด้วยกันเนาะข้อที่หนึ่งเลยเรื่องของอาหารเนาะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยต้องลดการทานอาหารเค็มต้องลดโซเดียมลงแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยต้องทำยังไงบ้างการลดโซเดียมเนาะเราต้องดูแล้วว่าอาหารอะไรที่มีโซเดียมเยอะให้งดอาหารเหล่านั้นจำไว้เลยงดอาหารแปรรูปงดอาหารสำเร็จรูปอาหารสำเร็จรูปเนี่ยก็คือจะมาในรูปแบบที่เป็นห่อเป็นกล่องฉีกพร้อมทานน่ะทานขนมต่างๆฉีกซองพวกเนี้ยเป็นสิ่งที่มีโซเดียมสูงอาหารแปรรูปต่างๆไส้กรอกหมูแฮมกุนเชียงต่างๆเหล่านี้ในนั้นอ่ะใส่โซเดียมสูงบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้โซเดียมสูงแค่ไประวังว่าเอ๊ะเวลากินอาหารแล้วไม่ราดน้ำปลาเพิ่มเติมก็พออย่างนี้ไม่พอเนาะเพราะฉะนั้นเครื่องปรุงเนาะซีอิ๊วน้ำปลาต่างๆเวลาจะซื้อมาทำอาหารเนี่ยก็เลือกประเภทที่โซเดียมต่ำคุมอาหารแปรรูปคุมอาหารสำเร็จรูปคุมเรื่องของซีอิ๊วน้ำปลาที่จะใช้ให้เลือกแบบที่มีโซเดียมต่ำข้อที่สองให้ทานผักทานถั่วทานธัญพืชต่างๆให้เยอะขึ้นพืชที่ปลูกในดินจะมีโพแทสเซียมสูงมีแมกนีเซียมสูงสิ่งเหล่านี้ช่วยลดความดันการที่เราทานโพแทสเซียมน้อยไปต่อวันเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เราเป็นความดันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโพแทสเซียมกับแมกนีเซียมช่วยลดความดันเลือกทานอาหารเสริมอย่างทานคีเลตแมกนีเซียมเสริมคีเลตแมกนีเซียมหนึ่งเม็ดเนี่ยคือห้าร้อยมิลลิกรัมโดยทั่วไปจะมีแมกนีเซียมอยู่ในนั้นเนาะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยมิลลิกรัมการทานต่อครั้งเนี่ยให้ทานสองเม็ดก็จะได้แมกนีเซียมสอง ร้อย ทานไปเลย สอง เม็ดเช้า สอง เม็ดก่อนนอนนะครับอีกตัวหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือพวก L-arginine นะครับอาร์จินีนเนี่ยจะเป็นตัวไปเพิ่มเรื่องของไนตริกออกไซด์ไนตริกออกไซด์เนี่ยจะเป็นตัวทำให้หลอดเลือดมันขยายตัวมากขึ้นสารอาหารง่ายๆเหล่านี้นะครับเป็นตัวช่วยให้ความดันมันดีขึ้นได้อย่างที่สามลดความอ้วนนะครับคนเป็นความดันคนไหนที่อ้วนน้ำหนักตัวเยอะเนาะให้ลดน้ำหนักตัวซะถ้าลดน้ำหนักตัวได้ความดันลงแน่นอนทุกๆหนึ่งกิโลที่เราลดลงได้เนาะจะลดความดันตัวบนลงได้ หนึ่งจุดหก ลดความดันตัวล่างลงได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ต่อมาข้อที่สี่เหล้าบุหรี่งดซะบุหรี่เนี่ยเป็นตัวทำร้ายหลอดเลือดที่ร้ายแรงที่สุดแล้วถ้าเกิดเป็นความดันแล้วไม่อยากทานยาความดันเนาะเลิกบุหรี่ก่อนเลยเหล้าก็ด้วยเนาะงดเลยนะครับยูริกเนี่ยสัมพันธ์กับการเกิดความดันโลหิตสูงเนาะยิ่งมียูริกเยอะยูริกยิ่งทำร้ายหลอดเลือดเยอะหลอดเลือดยิ่งเสื่อมความดันยิ่งสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นความดันต้องคุมยูริกอาหารที่ทำให้ยูริกสูงได้มากที่สุดก็คือแอลกอฮอล์ข้อที่ห้าให้นอนให้ดีสังเกตไหมคนเป็นความดันเนาะเวลานอนไม่ดีปั๊บความดันขึ้นเลยให้ให้ความสำคัญกับการนอนพยายามทำให้ตัวเองนอนให้ได้มากเพียงพอนอนให้ได้ดีหลายคนเนี่ยจะบอกว่าเวลาอายุเยอะขึ้นแล้วเนาะนอนไม่ค่อยดีจริงๆแล้วความต้องการของการนอนของคนเราเนาะเราต้องการการพักผ่อนเท่าเดิมนะเท่ากับเมื่อตอนสมัยเราเป็นหนุ่มสาวหรือเป็นวัยรุ่นแต่ความสามารถในการนอนของเราเนี่ยมันลดลงเมื่ออายุเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความพยายามในการนอนมากขึ้นหมอทำคลิปเรื่องของการนอนไว้เยอะแล้วเนาะลองไปหาฟังกันดูข้อที่หกเนาะก็คือออกกำลังกายหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องยากเนาะแต่ถ้ายังทำไม่ได้ไปทำห้าข้อแรกก่อนก็ได้แต่ออกกำลังกายเนี่ยเวลาเริ่มต้นเนาะอาจจะเริ่มต้นด้วยการเดินก็ได้เดี๋ยวนี้นาฬิกาหรือว่าโทรศัพท์เนี่ยในการนับก้าวเนาะเดินให้ได้เวลาอย่างน้อยถ้าไม่ได้หมื่นขอ เจ็ดพันห้าร้อย ลองเดินเยอะๆขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวตัวเยอะๆลองทำกันดูเนาะหกข้อนี้เพราะว่ายาลดความดันไม่ได้ช่วยรักษาความดันโลหิตสูงแต่เพียงแค่ช่วยควบคุมความดันในช่วงนั้นๆเท่านั้นเองการที่เราจะรักษาความดันโลหิตสูงให้หายได้เนี่ยเรารักษาได้ด้วยการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ต่างๆถ้าเราปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเราเนาะหกข้อนี้ควบคู่ไปกับการทานยาเราจะค่อยๆลดปริมาณของยาลงได้ถ้าดีที่สุดเลยคือเราจะสามารถลดยาทั้งหมดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเป็นความดันโลหิตสูงให้ทานยาก่อนการไม่ทานยาทั้งๆที่มีความดันโลหิตสูงนั้นไม่คุ้มเนาะจะมีข้อเสียมากกว่าข้อดีอาหารเสริมที่บอกไปไปลองหาทานคีเลตแมกนีเซียมแล้วก็ แอล-อาร์จินีน ดูก่อนฝากไว้ประมาณนี้ครับ